ด้วยแนวทางการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปีพุทธศักราช 2539 ได้ประกาศจัดตั้งวิทยาลัยการอาชีพระดับอำเภอ เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาชีพ สู่ท้องถิ่น และสนับสนุนการพัฒนาชนบท วิทยาลัยการอาชีพเขมราฐ จึงจัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 บนเนื้อที่สาธารณประโยชน์จำนวน 350 ไร่ อยู่ด้านตะวันออกสุดของประเทศไทย ดังคำขวัญที่ว่า ถิ่นศักดิ์สิทธิ์แดนไกล เป็นหนึ่งในอาชีวศึกษา อยู่ขวาสุดแผนที่ไทย เห็นพระอาทิตย์ก่อนใครในสยาม และเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2559 กระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติและลงนามในประกาศเปลี่ยนชื่อสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพเขมราฐ เป็นวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีความมุ่งมั่นในการจัดการอาชีวศึกษา ตามกรอบคุณวุฒิอาชีวศึกษาแห่งชาติ นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นโยบายพัฒนาจังหวัด เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ หลักการทฤษฎี และแนวปฏิบัติ มีทักษะความสามารถ ปฏิบัติงานทางวิชาชีพในสาขาที่เรียน ตามมาตรฐานสากล มีความสามารถในการประยุกต์ใช้และความรับผิดชอบ นำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ตลอดจนการบริการชุมชนและสังคม โดยมีคณะผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ที่เน้นการทำงานเชิงรุก มีคุณธรรม จริยธรรม บริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาบุคลากรในทุกๆด้าน เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้และการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ ดังนี้ นางชัญณัฐจันเทพา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ นายสว่างสัตธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางเตือนใจภัยคำนาม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวเยาวนิดาสุภาสร รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางสาวธนาวดีพิมราช รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีนักเรียนนักศึกษาจำนวน 2,153 คน และบุคลากรจำนวน 109 คน มีอาคารเรียนและปฏิบัติการจำนวน 16 หลัง เปิดทำการเรียนการสอนทั้งในระบบ นอกระบบ และระบบทวิภาคี ซึ่งประกอบด้วย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น แกนประถมมัธยมวิชาชีพ และโครงการห้องเรียนอาชีพจำนวน 3 ประเภทวิชา 20 สาขาวิชา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีการดำเนินการจัดอาชีวศึกษา ตามนโยบายพัฒนาอาชีวศึกษา 8 วาระงานพัฒนา ภายใต้นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข ดังนี้ 1. ส่งเสริมการเรียนรู้อาชีวศึกษาทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime โดยนำหลักเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วยแพลตฟอร์มต่างๆ อาทิเช่น Google Site Google Form Google Meet Google Classroom Canva Education การจัดการเรียนรู้ รูปแบบมัลติมีเดีย เพื่อการศึกษาบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และการสอนเสริมด้วยชุดการเรียนการสอนทางไกลสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนระบบทวิภาคี เพื่อขยายโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาเข้าถึงการจัดการศึกษาได้อย่างทั่วถึง 2. พัฒนาทักษะวิชาชีพเพื่อลดภาระของผู้เรียนและผู้ปกครอง Skill Certificate วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐกำหนดทิศทางในการผลิตและพัฒนาผู้เรียนให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน โดยความร่วมมือระหว่าง วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานแห่งชาติ 7 อุบลราชธานี จัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ภายในวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐจำนวน 7 สาขาอาชีพ อันเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันตามสาขาอาชีพ และพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ให้มีรายได้ระหว่างเรียน และได้รับค่าตอบแทนที่สูงขึ้นเมื่อสำเร็จการศึกษา 3. ยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ จัดการอาชีวศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง โดยการขับเคลื่อนนโยบายการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ภายในสถานศึกษา สู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในด้านทักษะวิชาชีพ และทักษะชีวิตของผู้เรียนอาชีวศึกษาในทุกมิติ ซึ่งในปีการศึกษา 2567 มีผู้เรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ระดับปวส ร้อยละ100ระดับปวช ร้อยละ 33.3 รวมคิดเป็นร้อยละ 66.65 ของนักเรียนนักศึกษาทั้งหมด และมีครูนิเทศที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร้อยละ100โดยร่วมกับสถานประกอบการและภาคีเครือข่ายจำนวน 63 แห่ง 4. พัฒนาระบบเทียบระดับการศึกษาและคลังหน่วยกิตอาชีวศึกษาเครดิตแบงก์ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐมีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการและภาคีเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอและหลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอาชีวศึกษาดังนี้จัดการศึกษาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาโดยใช้ KM Tech Model ร่วมกับโรงเรียนบ้านนาว่าเหนือและโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 24 แห่ง 5. พัฒนาทักษะเพื่อการศึกษาและทำงาน Language Skill วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐได้มีการดำเนินการพัฒนาทักษะภาษาให้กับผู้เรียน อาทิเช่น โครงการกิจกรรมพัฒนาภาษาอาเซียนเพื่อการสื่อสารอาเซียนแคมป์ มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม Enlist เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษทั้ง 4 ด้าน ประกอบด้วย ฟัง พูด อ่าน และประกอบประโยคของนักเรียนนักศึกษา อีกทั้ง วิทยาลัยยังกำหนดให้ผู้เรียนที่จะสำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เข้ารับการทดสอบสมรรถนะทางภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐาน CEFR และการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรทวิวุฒิไทยจีน ร่วมกับสถาบันโพลิเทคนิคไฟฟ้ากวางสี 6. สร้างช่างชุมชนเพื่อให้ประชาชนมีอาชีพเสริม 1 วิทยาลัย 1 ศูนย์ช่างชุมชน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐมีการดำเนินโครงการพัฒนารูปแบบ และยกระดับคุณภาพ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ในการพัฒนาช่างชุมชน เพื่อให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และขยายโอกาสให้กับประชาชน ในเขตพื้นที่ให้บริการ อำเภอเขมราฐ อำเภอนาตาล และอำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี 7. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคลและการบริหารจัดการ มีการส่งเสริม พัฒนา และจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานให้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินวิทยาฐานะครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น มีการบริหารสถานศึกษา โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล ดำเนินงานที่มุ่งให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นสำคัญ โดยนำแนวทางการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานสำหรับสถานศึกษาอาชีวศึกษา มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการ 8. เสริมสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษายุคใหม่ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยความร่วมมือกับเครือข่าย เพื่อลดความเสี่ยง 5 ด้าน ให้กับผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับอาชีวศึกษา ดังนี้ ดำเนินกิจกรรมด้านสุขภาพกาย จิต ร่วมกับมูลนิธิเพื่อสุขภาพและการแบ่งปัน โรงพยาบาลเขมราฐ โรงพยาบาลจุรีเวช โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาว่า ศูนย์อนามัย 10 อุบลราชธานี และสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี มีการจัดเวรยามรักษาการตลอด 24 ชั่วโมง และติดตั้งกล้องวงจรปิด บริเวณประตูทางเข้าออกวิทยาลัย ตามอาคารสำนักงาน อาคารเรียน จำนวน 14 จุด และมีการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาผ่านช่องทางดังนี้ วารสารข่าวประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์วิทยาลัย www.kmtech.ac.th และเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ จากการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีทักษะวิชาการ ทักษะวิชาชีพ สามารถประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นที่ยอมรับของสังคม ชุมชน และส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล ผลงานดีเด่น อาทิเช่น ระดับนานาชาติ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง The First Asia Oceania Honda Safety in Structure Competition 2023 ประเภท Overall Group C Motorcycle CB 150R ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง The First Asia Oceania Honda Safety Instructor Competition 2023 ประเภท ผู้ช่วยครูฝึกชายประเทศไทย CB 150R ระดับชาติ ได้รับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท ปีการศึกษา 2566 ได้รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ ชั้นสามัญ เป็นสถาบันที่ให้ความร่วมมือ จัดหาผู้บริจาคโลหิตเป็นหมู่คณะ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างสม่ำเสมอ รวมเป็นปริมาณโลหิตที่ได้รับบริจาคเกินกว่า 1,070 หน่วย ปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ระดับอาชีวศึกษา การประกวดกิจกรรมบรรยายธรรม โครงการงานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านพระพุทธศาสนา ครั้งที่ 6 เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา รอบชิงถ้วย พระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2 การแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับชาติ ครั้งที่ 32 ประจำปีการศึกษา 2566 ทักษะการจัดแสดงสินค้าและบริการลูกค้า งานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท จากความมุ่งมั่นในการจัดการอาชีวศึกษา และพัฒนาสถานศึกษาอย่างเป็นระบบจากรุ่นสู่รุ่น ที่ตั้งอยู่บนรากฐานของการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้เกิดกระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะวิชาการและวิชาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม สมดังอัตลักษณ์ที่ว่า ทักษะดี มีคุณธรรม